ความรักที่มีต่อธรรมนี่มันเลยเป็นเลือดเป็นเนื้อเป็นดวงจิตดวงใจของเราเอง แต่ทุกคนเนี่ยถ้าถ้าเข้าไปถึงตรงขอเพียงได้รักเท่านั้นแหละ ขอเพียงได้รัก มันจะหลุดออกจากอารมณ์ขอบเขตเหตุผลแบบยุ่งยากยุ่งเหยิงแบบหยาบๆนะ เหตุผลแบบหยาบหยาบหยาบอยู่ในโลกมนุษย์ใบนี้ ทำไมพระพุทธองค์ต้องทรงสอนอภัยทานเป็นทานอันสูงสุด สำหรับผู้มีปัญญาญาณบารมีแล้วมันหลุดเข้าไปสู่อภัยทาน อภัยทานเป็นทานอันสูงสุดเนี่ย ไม่ต้องไปข้องคากับสิ่งใดก็สิ่งนั้นก็เป็นอนัตตาอยู่ในตัวอภัยทานเนี่ยเป็นทานอันสูงสุดถ้าเป็นเมตตาวิมุตติก็ไม่ได้ผิดมันเลยเป็นคำเดียวกันเป็นวลีเดียวกันเป็นสมบัติสำนวนเป็นโวหาร เป็นวาทะเป็นโวหารอันเดียวกัน เมตตาธรรมหรือว่าเมตตาวิมุตติหรือว่าอภัยทานเป็นทานอันสูงสุดมันเลยย่นย่อเข้ามาหาหัวใจของเรานี่เองหัวใจของเรานี่เอง เราก็ไปติดไปข้องไปคาตามขอบเขตและเหตุผลเส้นทางถูกผิด แบบหยาบกลางละเอียดแต่จิตเราก็ต้องติดอยู่ตรงนั้นเอง คนนั้นถูกคนนั้นผิดเราถูกมันเลยมีเอียงซ้ายและเอียงขวา มันมีเอียงซ้ายเอียงขวาลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะชังอันนี้ก็ยังแบกอยู่นะจับไฟอยู่ถ้าลำเอียงเพราะชังซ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 ังนี่ห้อน ฮัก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 นี่เย็น แต่ว่ามือหนึ่งก็จับไฟมือหนึ่งก็จับน้ำแข็งลองเบิ่งเนาะ มือหนึ่งก็จับไฟมือหนึ่งก็จับน้ำแข็งจับไฟมันก็ห้อนแห้งเร็วทกเร็วจับน้ำแข็งก็เย็นดีก็จับต้องไปมันจับได้โดนสำใดไฟเย็นทุก แต่ทำไมเราไม่ยืนเฉยๆล่ะอยู่กลางๆระหว่างกองนี่คือกองไฟอันนี้คือน้ำแข็งแต่เราอยู่กลางไง เราจะลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะชัง ชีวิตทั้งชีวิตก็อยู่มาอย่างนี้ตลอด แต่เราว่าเรารู้นะ รู้ว่ามันร้อนรู้ว่ามันเย็นแต่ว่ามันเราไม่รู้ละนี่นะ รู้อยู่ก็ยังจับอยู่ก็ยังร้อนอยู่เนี่ย รู้อยู่ก็แบกอยู่หนักนะ เออหนักเนาะหนักเนาะแต่บ่เคยวางเลยไหม หู้อยู่เข้าใจว่าเจ้าของหู้อยู่ว่ามันร้อน หู้อยู่มันหนักมันหนักหู้อยู่มันถูกแต่บ่เคยละเนี่ยไหม ไม่เคยวางทุกข์เนี่ยไหม อ่า มันเลยลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะชังมาตลอดชีวิตทั้งชีวิตแต่ว่าเจ้าของรู้อยู่นะ เจ้าของรู้อยู่แต่ไม่เคยละไม่เคยวาง ฉะนั้นย่นย่อเข้ามาหาหัวใจเราจริงๆนี่ เลยสร้างอภัยทานให้มันเกิด การสร้างอภัยทานมันจะมาลัดเอาทีเดียวเลยก็ไม่ได้เบื้องต้นก็เลยมาศึกษา ศึกษาก็คือสั่งสม ศึกษาแล้วก็สั่งสมในการให้ทาน วัตถุข้าวของเงินทองที่จับต้องด้วยกายเนื้อที่เราหามาได้ยากยิ่งเราหึงเราหวงเราเรามาฝึกการให้คือการละที่เป็นวัตถุข้าวของเงินทองที่หามาด้วยยากยิ่ง เราฝึกคือการให้คือการละการวางแบบหยาบๆจับต้องมองเห็นเมื่อเราฝึกการให้ฝึกการให้นี่หลักทานะบารมีการให้ทานเป็นการสังหารกิเลสความตระหนี่ถี่เหนียวความยึดมั่นถือมั่นแบบหยาบๆภายในใจ เออนี่พระพุทธเจ้าจะสอนอย่างนี้ ถ้าเราไม่เคยทำบุญไม่เคยทำทานไม่เคยสละเราก็ไม่เห็นอารมณ์ความหึงความหวงภายในจิตของเราที่มีต่อวัตถุสิ่งของนั้นๆเด้ อย่าไปเว้าอย่าไปอวดดีถ้าพูดได้ก็ได้ ความยึดมั่นถือมั่น ในวัตถุสิ่งของเพื่อสิหาไม่ได้ยากสลัดสละออกไป เออมีสติก็เห็นว่าความยึดมั่นถือมั่นมีความหึงความหวงอยู่ในตัวตรงนั้นแหละ แต่เรามีสติมีสมาธิมีปัญญาเหนือ อารมณ์ตรงนั้นได้แล้วก็เลย การทำทานก็เลยสังหารกิเลสความตระหนี่ถี่เหนียวออกจากใจ การทำทานเนี่ย การทำทานโอ้ถ้าเราทำได้แล้วมันดีมันเนี่ยของดีทำแล้วมันอยากทำอีกจะรู้หรือไม่รู้มันก็อ่ามีความดีอยู่ในตัวของดีนะ ของดีทำแล้วอยากทำอีกได้อยากทำอีกทำแล้วอยากทำอีกเหมือนตัวพระอาจารย์ไปกรุงเทพนี่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรไปทำงานกรุงเทพ ไปหัดเจียระไนพลอยอดอดอยากอยากเขาก็มานอนอยู่กับลุงบุญตานี่ที่ไปซื้อนาเพื่อนเนี่ยเออมานอนอยู่กับเพื่อนในวันเย็นวันเสาร์ก็มาอยู่มากินหนึ่งวันอ่า กับข้าวสามมื้อนี่ อ่าวันที่เช้าวันจันทร์ก็ต้องกลับไปทำงานก็มาเจอขอทานสะพานลอย ก็เลยเอาเงินให้ขอทานบาทเดียว นั่นแหละอันนี้สงสารเอาให้เขาบาทเดียวนั่นน่ะมันเป็นอารมณ์และความรู้สึกกายเบาจิตเบาขนพองสยองก้าวอ่าและมีความสุขทั้งอาทิตย์ ก็คิดในใจว่าโอ้คือดีเถอะวะ คือน่าฮอดวันอาทิตย์อีกแท้อย่าเอาเงินไปให้ขอทานบอลนั่นล่ะอยากได้อารมณ์และความรู้สึกดีๆแบบนี้เนี่ยแบบนี้นี่ไงไหม เราไม่รู้ว่าเป็นบุญนะเนี่ยไม่รู้แต่ว่าเราอยากให้เราให้แล้วมันมีความสุขมันมีความดีแม้กระทั่งการงานที่เราทำหมู่เพื่อนเพื่อนร่วมงานก็มีความสุขทั้งอาทิตย์ก็เลยคิดอยู่ในจิตในใจตนเองว่านานฮอดวันอาทิตย์อีกแล้วอย่าเอาเงินไปให้ขอทานอีกอยากมีความรู้สึกแบบนี้ไหม ความหมายอันนี้แหละการอานิสงส์ทานจะรู้หรือไม่รู้มันก็มีความสุขนะว่ามันมีความดีอยู่ในตัวมันมีอานิสงส์มันมีคุณมีค่าอยู่ในตัวตรงทานนั่นแหละ อืม ทีนี้ เออ อ่าย่นย่อมหาธรรมคำสอนพระพุทธองค์ก็เลยว่าทานศีลภาวนานี้เป็นหลักใหญ่ใจความของพระศาสนาเป็นหลักใหญ่ใจความเลยได้นี่หลักใหญ่ใจความของพระศาสนาเลยได้ เออ เอาว่าทานเบื้องต้นมาทำบุญมาทำทานก่อนหัดฝึกสละสิ่งของหัดฝึกความยึดมั่นถือมั่นในวัตถุข้าวของ ถ้าเราสละวัตถุข้าวของเงินทองที่เรายึดมั่นถือมั่นเราก็สละอารมณ์เพราะว่าอารมณ์มันเราฝังอยู่ในวัตถุไง วัตถุทาน วัตถุทานวัตถุธรรมวัตถุธรรมเพราะว่าจิตเราก็ไปฝังอยู่กับอารมณ์ที่เราถือไง ที่เราให้ไงเมื่อให้ไปแล้วมันก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมมันเบามันสบายทำไมดี ให้อยู่เรื่อยๆให้อยู่บ่อยเกิดอารมณ์ความรู้สึกว่า อืมอย่างเรามาเนี่ยก็เริ่มมีมารักษาศีลอยู่ในตัว มีศีลห้ามีศีลแปดอยู่ในตัวขณะที่ฟัง จิตเราไม่วุ่นวายไม่ใส่แสหรือว่าไม่วุ่นวายแล้วก็เป็นศีลอยู่ในตัวมารักษาศีลขณะเดียวกันอ่าการรักษาศีล ก็ระงับความฟุ้งซ่านความรำคาญเป็นกิเลสตัวกลางๆความฟุ้งซ่านความรำคาญจากอารมณ์ทั้งหลายที่มันบีบคั้นหัวใจก็เลยศีลศีลศีล ศีลก็เลยตัดศีลอารมณ์ทั้งหลายที่มันปกปิดที่มันห่อหุ้มที่มันบดบังที่มันยุ่งเหยิงออกเนี่ยศีลเนี่ยก็เลยเป็นกิเลสตัวกลางๆ ที่จะมาละมาวางอารมณ์กิเลสกลางๆที่มันวุ่นวายใส่แส่นั่งภาวนาปฏิบัติอะไรก็ไม่สงบเพราะว่ามันยุ่งมันเหยิง เอาไปเอามาก็มันลำดับอยู่ในตัว เอาไปเอามาก็เห็นอันนี้สงทานป่ะเนี่ยอภัยทานเป็นทานอันสูงสุดอยากเรามานั่งอยู่นี่อยากเมื่ออยากจะสั้นอย่างที่ก็ไม่ได้เมื่อเอาไปเอามาก็คิดพ่อ เอาไปยันดอกอภัยทานให้เพิ่นซะว่าซะเด้ เอาไปเอามาความรู้สึกของเราเรามีความสุข มันเลยทานศีลภาวนาอภัยทานเป็นอันสูงสุดย่นย่อมาหาความรัก ที่ไม่มีเหตุผล แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนัตตาไม่มีตัวตนบุคคลเราเขาจะผิดไหมไม่ผิด เมตตาวิมุตติเมตตา
ต้นของกฐิน
ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันตายไปจากใจ
อ่า อ่า
คำว่าตายแล้วตายแล้วฟื้นในสุนี้
ข้างใน อ่าไม่มีผ้า
ตายจากความยึดมั่นถือมั่น
ถ้ายกก็
แต่สิ่งที่มันตายแล้วมันเป็นของทิพย์เป็นของเทพเป็นของธรรม
เนคขมะปารมีสัมปันโน เนคขมะอุปปารมีสัมปันโน เนคขมะปรมัตถปารมีสัมปันโน เมตตาไมตรีกรุณา มุทิตาอุเบกขา ปารมีสัมปันโน